อร่อยไหม แล้วไอติมอร่อยไหม โอเคถ้าอร่อยเดี๋ยวอาจจะมีมาเลี้ยงอีก พี่อาจจะมากันอย่างนี้เกือบทุกๆปีแล้วกัน อ่าถ้าพี่มีโอกาสนะเดี๋ยวพี่จะมีเงินที่เหลือจากการที่พวกพี่ร่วมกันทำบุญเหลืออีกสี่พันสองเดี๋ยวพี่จะมอบให้พี่เขาเก็บไว้แล้วก็มีข้าวสารที่ว่าพี่ซื้อมาก็เราก็เอาไว้กินกันแล้วกัน โอเค
ขอบคุณทีมงานทุกคนค่ะ ก็ เลี้ยงก็ต้องมีเลิกลาก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองติดตามด้วยนะคะ ก็ขอให้เดินทางสวัสดิภาพแล้วก็ทำสิ่งใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ลูกกล่าวขอบคุณให้ดังถึงบ้านพี่ๆเขาเลย ให้ดังๆเลยนะคะสามสี่ ระหว่างนี้มาโอกาสหน้าคงได้ต้อนรับกันนะ